คลิปน่ารักน่ารักนะคะ My Mom ที่นั่งเฝ้าลูกๆกำลังนอนอยู่ข้างในสองตัว ภายในจะเป็นยางรถที่พี่ๆพนักงานเขาทำไว้ให้นะคะ โอ้โอขอส่องไฟหน่อยนะเจ้าตัวเล็ก ดูสิตกใจหรือเปล่า ขอแอบดูความน่ารักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว เล่นกันใหญ่เลยค่ะ ปกติจะมี 3 ตัวนะคะ พี่ๆเขาบอกว่ามีคนเอาไปอุปการะเลี้ยงแล้ว1ตัว จะเหลือน้องๆอีก2ตัวกับคุณแม่นะคะ เขานอนกันอยู่ในยางรถที่พี่ๆพนักงานทำให้นะคะ ในนั้นก็จะมีทราย มีน้ำ มีอาหารที่พี่ๆเขาช่วยกันเอามาให้น้องๆ ดูสิ น่ารักซะเหลือเกิน ตัวกระจิ๋วหลิว เจ้าตัวดำทำหน้าตลกมากเลยยังกับหนูท่อ ว่าด้วยเรื่องความซนคงหนีไม่พ้น ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะคะ ดูสิ ปีนขึ้นไปนั่งบนนั้น ถ้าร่วงลงมารู้หรือเปล่านะว่าตัวเองจะขึ้นไม่ได้ ซนซะเหลือเกิน ก็เลยลองยื่นเอาไส้กรอกนะคะ เอาให้น้องกินดู แต่รู้สึกจะกินไม่เป็น ดมๆแล้วก็เดินหนีจากไป มองดูแล้วก็เอ็นดูความน่ารักของน้องตัวจิ๋วและคุณแม่ ส่วนคุณแม่ก็ปกป้องนั่งไม่ห่างลูกเลย กลัวใครจะมาทำร้ายหรือเปล่า แต่บอกเลยค่ะว่างานนี้คุณแม่ใจดี ให้จับให้เล่นน้องด้วยโดยที่ไม่ดุเลย ส่วนเจ้าตัวเล็กก็วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาอวดความน่ารักตะมุตะมิ ช่างน่ารักจริงๆเลย